ให้หนูเล่นยอนคิวละห้าสิบบาท ลอง skin โคนัน <laughs> โอ้ my god แต่ว่าหนูไม่มีปุ่มอ่ะดิ ไม่มีปุ่มไม่มีป้ายประกาศ มีแค่ skin โลนๆนะ
ต้องไปเปิดปุ่มสุ่มหมดไปเลย
แล้วคุณไอ
เปิดเลยครับ
คุณฟางคุณฟางจะให้น้องฝนเปิดโคนันเลยเหรอ คุณฟางอยากเห็นใช่ไหมได้ หนูทำเพื่อคุณฟาง เริ่มที่หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสาม
เปิดเพลงโคนันประกอบ
เอาเฮ้ย ได้ร้อยสี่สิบเลยเหรอ ว่า เอาดิ เขาบอกว่ามึง ก็ต้องเอาเลยดิ
เวอร์
ก็ต้องเอาเลยดิ ว้าวตื้อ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 
จอมโจรคิสตีตีเลยน่าจะสามพัน กว่าปอง
แต่ว่าปุ่มกับป้ายได้แหละ หนูว่า หนูว่าปุ่มกับป้ายแหละที่ที่มันจะแบบว่าจะเกลือเนาะฝนอะ
ตอนได้สกินได้ที่สุ่มอีกแปดสิบ
ตอนนั้น skin ได้แค่สุ่มอีกแปดสิบหรอ
ทำไมผมเกลือ เอาตรงหน้ากิจกรรม
แต่หนูก็เกลือ แต่หนูก็เกลือเหมือนกัน ตอนนั้น skin ได้ที่สุ่มอีกแปดสิบหรอคะ ตอนนั้น skin
เหลืออีกหนึ่งร้อยหกสิบเอง
โอ้โห ตายแล้ว ตื้อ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 ป้ายประกาศดีครับ ปรับปุ่มดีครับหกสิบเพื่อให้คนดูทุกคน หนูทำให้ได้อยู่แล้ว
สองพันเจ็ดร้อยปอง
อ่ะหนูเสียสองพันเจ็ดร้อยปองได้ skin เลย
ยอน
เฟิร์สยอน เผื่อโดนเอาไป แลสโฟเลนี้กูเล่นกูอีกแล้ว เมนกูหายไปไหน
เพราะชนะหมด
อยากเห็นท่าตาย อืม เห็นท่าตายจริงๆ เป็น assist ละห้าสิบคิวละร้อยอะไรอย่างงี้ป่ะ ห้าสิบแรก
บับห้าคิวหนึ่ง
สวยเฮ้ย หนึ่งร้อย นี่ หนูร้องเพลง มาก เอ๊ะสวย เฮ้ย เฮ้ย ปึ้ง เฮ้ยแม่งฟิก ห้าสิบบาทหนู เฮ้ยทำหมดรับหมดถึงทุกคนจะตัวตาย
รวบรวบ
แต่ทุกคนก็ต้องรอหนูเฮ้ย อื้อหือ
ยอนจริงๆ
ช่องขนาดนี้ แรงยังแรงแล้ว
ได้เวลาปั้มคิว
ไป ไปแค่ยืนยิงเลย
อย่างนี้เบนเบนควรทำตัว
อุ้ย ตุยเลย นี เฮ้ย ดาวช่วยเขาหน่อย
ยอนบอกได้ใครก็ได้
ดาวช่วยเขาหน่อยเฮ้ย
เน้นดาวด้วย สองดาวไหม
จริงเหรอได้สองดาวได้เหรอ โอ้โห เก่งมากทุกคนสิบสองคิว ย้ายออกมาแล้วนะ อุ้ย ขอบคุณครับ Challenge สนุกสนุกค่อนข้างที่จะน่ากลัว
คุณฟางลืมค่า
เทพยอนไม่รวมกลุ่ม